ฝ่าบาทพวกต้าต้าโจมตีเหอซีพะยะค่ะ ปัจจุบันคือมณฑลกานซูทางตะวันตกเฉียงเหนือ อะไรเนาะ ข้าขอท่านพ่อของข้าอย่างจริงใจ ให้ข้าสั่งการเป็นการส่วนตัวแล้วไปที่หลานโจว การเดินทางไปเหอซีโบราณเริ่มต้นจากหลานโจว ทุกครั้งที่มีอะไรเกิดขึ้นในอาณาจักรเจ้าจะมีความสุขราวกับกำลังฉลองปีใหม่ อยากจะไปก็ไป แต่เราต้องตกลงกันว่าเจ้าไม่สามารถออกจากหลานโจวได้ และทำได้เพียงนั่งอยู่ในหลานโจวและดูแลสงครามเท่านั้น ข้าจะไม่ทำให้ท่านพ่อผิดหวัง และจะทุบตีพวกต้าต้าอย่างแน่นอน จนกว่าพวกเขาจะจำข้าไม่ได้ โรงงานวังกงเริ่มนำร่องการปฏิรูป และช่างฝีมือก็ถูกส่งไปยังสถาบันเพื่อศึกษาต่อไป ข้าได้ยินมาว่าผู้ชายคนนี้หยิบกระดูกไปทุกที่ เขาป่วยอย่างนั้นเหรอ มันอาจจะเป็นความวิปริตบางอย่างหรือเปล่านะ ช่างฝีมือโรงงานวังกง กระดูกหมูและเนื้อวัวบดเป็นเถ้าผสมกับผงซิลิคอนและผงคาร์บอนเพื่อสร้างนักฆ่าขนาดใหญ่ สวัสดีอาจารย์จาง สวัสดีเพื่อนร่วมชั้น อาจารย์สอนอย่างนั้นเหรอ จางเว่ยวูอาจารย์คนใหม่ของวางกงซาง ช่างฝีมือ เขายังเป็นญาติที่ยากจนของจักรพรรดินีจาง ข้าชื่อจางเหวยหยูและราชินีจางเป็นป้าของข้า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาบ้านเกิดของข้าประสบภัยพิบัติครั้งแล้วครั้งเล่า ญาติญาติไม่สามารถอยู่รอดและหนีไปยังเมืองหลวงได้ ป้าของข้าบอกว่าลุงของข้าน่าเชื่อถือที่สุด และขอให้ข้ามาหา ภายใต้การจัดการของฟางจี้ฟาน เขาก่ออาชญากรรมร้ายแรงด้วยการผลิตอาวุธเป็นการส่วนตัว สำเร็จแล้ว เป็นผลให้เขาได้รับยกย่องจากจักรพรรดิสำหรับทักษะการผลิตที่ยอดเยี่ยมของเขา มีคนมากมายสร้างวังกงช้างไม่ได้ แต่เจ้าทำได้ นี่ไม่ใช่เครดิตของผู้สืบทอดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเจ้าด้วย ด้วยกำลังใจเขาจะเดินหน้าต่อไปบนเส้นทางการวิจัยและพัฒนาอาวุธ ข้าทำฟอสฟอรัสขาวแล้ว เยี่ยม เจ้าเก่งมาก ภายใต้การนำของจางเว่ยนักเรียนของซีซานและช่างฝีมือของวังกง ทำงานร่วมกันเพื่อซ่อมแซมสิ่งแปลกประหลาดทุกประเภท ระเบิดถุงนี้บรรจุลูกปัดเหล็ก ตะไบเหล็กและดินปืน เรายังห่อฟอสฟอรัสขาวเป็นห่อเล็กๆ แล้วใส่เข้าไปข้างในด้วย พวกเจ้าทุกคนเก่งมาก พี่ฟางข้าจะไปหลานโจและอยากจะบอกลาเจ้า อย่าร้องไห้ไปเลยนะ แล้วอย่าขอร้องให้ข้าพาไปที่นั่นด้วย ไม่อย่างนั้นท่านพ่อจะกลับมาอีกครั้ง และโยนความผิดให้ข้า เจ้าชวนข้าไปแต่ข้าไม่ไป ตามประวัติศาสตร์ฟางจี้ฟานจะรู้ว่าปีนี้มีพายุทะเลทราย และพวกต้าต้าจะโจมตีต้าถงเพื่อปล้นอาหารและปศุสัตว์ ฝ่าบาททรงทราบชัดเจนว่าพวกต้าต้าจะแสร้งทำโจมตี ดังนั้นพระองค์จึงตกลงที่จะไปที่หลานโจว หลานโจวสมัยใหม่การสู้ ข้าไม่สามารถซ่อนอะไรจากเจ้าได้จริงๆ พวกต้าต้าได้ตัดลูกๆหลานๆของข้าออกไป ข้ากังวลว่าเขาจะเคลื่อนไหวเล็กน้อย ข้าจึงส่งเจ้าหน้าที่ไปติดตามพวกเขา ยันตาหันแกล้งทำโจมตี เฮอร์ซีต้องการจะหลอกให้กองทหารของเราผ่านไป เป้าหมายที่แท้จริงคือต้าถง ต้าถงซานซีสมัยใหม่ เมื่อองค์ชายมาถึงลานโจเขาจะมองเห็นทรายสีเหลืองเป็นระยะหลายพันไมล์เท่านั้น ชายคนนั้นทำให้ข้ากังวลเสมอ คราวนี้ปล่อยให้เขาไปที่ลานโจเพื่อกินขี้เถ้า แล้วปล่อยให้เขากลับบ้านโดยมีหางอยู่ระหว่างขาของเขา เขาจะไม่กล้ายุ่งอีกในอนาคต เห็นได้ชัดว่าฝ่าบาททรงเป็นห่วงเจ้าชาย และไม่อยากให้พระองค์ตกอยู่ในอันตราย จึงจงใจส่งพระองค์ออกไป หลังจากการกวาดล้าง โรงงานหวังกงก็ได้ผลิตอาวุธปืนใหญ่จำนวนมาก พวกต้าต้ามารังแกพวกเราเมื่อไหร่ เราควรเปลี่ยนความคิดที่เน้นการป้องกันในอดีต และใช้อาวุธปืนใหญ่เหล่านี้เพื่อเอาชนะพวกมันทั้งหมดในคราเดียว ข้าได้เห็นพลังของอาวุธปืนใหญ่ของเจ้าแล้ว และข้าก็รอคอยมันอยู่ นี่เป็นโอกาสที่ดีในการหาประโยชน์ทางทหาร ข้าจะแต่งตั้งให้เจ้านำกองพันลูกบอลลูน แล้วไปที่ต้าผงพร้อมกับดยุกเพื่อขับไล่พวกต้าต้า ราชวงศ์หมิงถูกพวกต้าต้าคุกคาม ในที่สุดข้าก็มีโอกาสที่จะล้างแค้นให้กับราชวงศ์หมิง ลูกชายของข้ายังเด็ก และข้าอยากจะใช้เวลาอยู่กับเขาให้มากขึ้น ในเมื่อเจ้าไม่ต้องการข้าจะหาคนอื่นแทน ฝ่าบาทควรยืนการที่จะไปตามทางของตัวเอง และบังคับอาสาสมัครของท่านไป หลังจากที่องค์ชายกลับมามือเปล่า เขาก็พบว่าข้าได้ไปที่ต้าถงและประสบความสำเร็จอย่างมาก ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถอธิบายให้เขาฟังได้ ข้าต้องปฏิเสธเชิงสัญลักษณ์ก่อน ได้ ข้าจะสั่งให้เจ้าไป ห้ามปฏิเสธ เร็วเข้า ทหารม้าต้าต้า 80,000 คนโจมตีป้อมปราการทหารนอกเส้นทางต้าถงในหลายกลุ่ม ทหารจำนวนนับไม่ถ้วนเสียชีวิตในการสู้รบ หลังจากที่พวกต้าต้ายึดป้อมปราการได้ พวกเขาก็ตัดหัวทหารหมิงออก และเล่นกับพวกเขาบนเสา พวกต้าต้าต้องการล่อกองกำลังหลักของกองทัพเรา เพื่อช่วยเหลือป้อมปราการต่างๆ แล้วจึงถือโอกาสโจมตีเมื่อกองทหารของต้าถงว่างเปล่า เราต้องสงบสติอารมณ์และรอให้กองทหารทั้งหมดรวมตัวกัน กองทัพของต้าถงไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปต่อสู้โดยไม่ได้รับคำสั่งจากข้า ขอรับ ทหาร ม้า และเสบียงมาถึงครบแล้วหรือยัง ความล่าช้าใดๆ จะถูกลงโทษตามกฎทหาร ทุกคนที่นี่ยกเว้นคนของเจ้าชายมเหสี จางเหมาออกคำสั่งทหารหลายฉบับ เรียกร้องให้กองทหารทั้งหมดรวมตัวกันที่ต้าถง สงครามใกล้เริ่มขึ้นมาแล้ว ทำไมยังไม่ออกเดินทางอีกล่ะ กระหม่อมกำลังทดสอบอาวุธใหม่อันทรงพลังอยู่ เจ้าไม่คิดว่ามันจะสายเกินไปที่จะเร่งรีบใช่ไหม แพ็คระเบิดอาวุธใหม่ หุ่นไล่กาทั้งหมด 97 ตัวถูกทำลายไป หากหุ่นไล่กามีความหนาแน่นมากขึ้น ความเสียหายก็จะยิ่งใหญ่กว่านี้ เยี่ยม การลับมีดจะได้ไม่เสียเวลาสับไม้ ด้วยชุดระเบิดนี้พวกต้าต้าจะถูกระเบิดเป็นเถ้าถ่านแน่ ฝ่าบาทสิ่งนี้เรียกว่าสายฟ้าอันทรงพลังของตู้เว่ย หยุดพูดมากได้แล้วไปสักทีเถอะ ที่ประตูเมืองหลานโจซูโฮมาถึงหลานโจพร้อมกับหลิวจินและกลุ่มทหารชั้นยอด พวกต้าต้างั้นเหรอ พวกเขาออกจากหลานโจไปนานแล้ว องค์ชายซูจู้กงจง ลุงขององค์ชาย ข้ามีความสุขมากที่ได้มาที่นี่ แต่ในเหอซีมีหุบเขาแม่น้ำหลายแห่ง ซึ่งไม่เหมาะสมสำหรับการสู้รบขนาดใหญ่เลย พวกต้าต้าแกล้งทำให้โจมตีหลานโจเพื่อหลอกให้กองทัพของเราเข้ามา ไม่น่าแปลกใจเลยที่จักรพรรดิสุนัขนั่นเห็นด้วยกับการมาของข้าอย่างง่ายดายปรากฏว่าเขาคิดไว้แล้ว พี่ฟางคนนี้จะหัวเราะจนตาย ถ้าเขารู้ว่าข้าไม่สามารถเห็นพวกต้าต้าในหลานโจได้ จงนำเหล้าองุ่นและเนื้อออกมาให้ข้า และทหารทุกคนจะได้รับประทานและดื่ม เฮ้อ ช่างเป็นการเดินทางที่ไร้ประโยชน์ ฝ่าบาทวางแผนจะกลับปักกิ่งเมื่อไหร่กัน กลับปักกิ่งอย่างนั้นเหรอ ข้าจะเลียนแบบฮั่วสู้ปิง ฮั่วสู้ปิงเคยออกเดินทางจากเหอซีและนำทีมทหารม้าชั้นยอดเข้าโจมตีทะเลทราย